สวัสดีครับ FC น้องดีมทุกท่านเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำคลิปกินไก่กันอีกแล้ว กินไก่กันนะครับผมไก่ทอดกับสไปซี่เกาหลีกันนะ เดี๋ยวเราไปแกะของกินกันเลยนะครับผมไปเลย let's go พอแล้วพอแล้วเยอะแล้วโอ้ยหมดขวดเลยมั้งน่ะ
มัน ครึ่งขวดมันหกมันหกมันหก
เดี๋ยวนะ นี่ไก่ทอดของเราเนาะ
หอม
โอเคแกะเลย แกะเทออกมาเลยลูก มีน่องไก่นะเรียงดีๆโอเค โอเค นี่นะครับผมน่องไก่ กับซอสสไปซี่เกาหลีนะหน้าตาก็อย่างนี้นะแต่ลอง ดีมลองเอามือแตะๆไปชิมนี่เป็นไงบ้าง
หวานหวาน
โอเค
หวาน
หวานๆเผ็ด
ใช่ เราไปกินกันเลย
ๆนี่นะครับผมกินได้นะครับผม นี่นะครับผมไก่ทอดตลาดนัด <laughs> นี่นะนี่นะ
อารมณ์รวมมาเลยไก่ไปจิ้มวันนี้เหมือนพริกตาแดงจิ้มกับไก่อร่อย
ไปช่วยโอเค
เดี๋ยวจบ ชอบแทะไก่
รสชาติมันจะหวานหวานนะ หวานหวาน หวานนำแล้วก็เผ็ดตามตูดนะครับผมเหมือนซอสเกาหลีนะ แต่ว่าซอสเกาหลีจะเผ็ด เผ็ดมาแต่ต้นเลยฮะอันนี้จะหวานมาก่อน หวานมาแล้วก็ค่อยมาเผ็ดตามทีหลังนะครับผมน้องๆ จุ่มกับไก่หรืออะไรเงี้ยอร่อยนะ
อร่อย
นี่นะซอส สไปซี่เนาะ เอาไว้ปิดทาปิ้งย่างก็ได้นะหรือจะจุ่มอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนี่นะ อร่อยอ่ะ โอเคนะครับผมเราไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับสวัสดี FC ด้วยโอเคโอเคนี่เนาะเดี๋ยวเราไปกินต่อหลังไมค์หลังกล้องเด้อโอเค โอเคครับผมสวัสดีครับ